สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักวันนี้มาพบกับคุณครูตี้ในบัญชีคำพื้นฐานชุดที่ สามสิบเจ็ด กันนะคะ เด็กๆหยิบหนังสือขึ้นมาเลยนะคะ หลังจากนั้นเปิดไปในชุดที่ สามสิบเจ็ด แล้วฝึกอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ โดยเริ่มกันที่คำที่หนึ่ง เล็กน้อย อ่านว่า เล็กน้อย เล็บเท้า อ่านว่า เล็บเท้า เลี้ยงดู อ่านว่า เลี้ยงดู แล้วแต่ อ่านว่า แล้วแต่ วันพระ อ่านว่า วันพระ วาดเขียน อ่านว่า วาดเขียน ว่ายน้ำ อ่านว่า ว่ายน้ำ วาววับ อ่านว่า วาววับ วิ่งเล่น อ่านว่า วิ่งเล่น เวียนเทียน อ่านว่า เวียนเทียน สดใส อ่านว่า สดใส สนใจ อ่านว่า สนใจ ส้มตำ อ่านว่า ส้มตำ ส้มโอ อ่านว่า ส้มโอ สวนครัว อ่านว่า สวนครัว สวยงาม อ่านว่า สวยงาม สั่งสอน อ่านว่า สั่งสอน สิ่งของ อ่านว่า สิ่งของ สิงโต อ่านว่า สิงโต ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆสำหรับบัญชีคำพื้นฐานชุดที่ สามสิบเจ็ด นะคะ เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านและก็ถ่ายคลิปการอ่านส่งคุณครูนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ